สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆหนึ่งคันนะครับ กับ HONDA CITY Type Z นะครับ หนึ่งจุดห้า Auto ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ครบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับ ยางใหม่ดอกลึกใช้กันได้ยาวครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ใครอยู่ใกล้ไปเช็คชมดูรถทดลองตรวจสอบสภาพได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เน้นให้เอาไปใช้งานได้เลยครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและบริการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้ครับ รถสภาพดีนะครับ คันนี้วางเครื่องมาใหม่เรียบร้อยนะครับ บล็อกเดิมนะครับ ใช้กันได้อีกยาว ความร้อนความดันไม่มีครับ ขับใกล้ขับไกลขับสบายเครื่อง พันห้าร้อย ครับ รถสภาพนี้นะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อซื้อไม่ต้องซ่อมนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ในราคาแบบนี้ สีสันโดยรวมถือว่าสวยครับ ก็มาทางนี้ราคาหลักหมื่นสภาพแบบนี้ก็ลองชมเช็คดูได้นะครับ มีหลายคนถามหารถราคาเบาๆ มันเบาเกินกว่านี้ก็จะต้องซ่อมแล้วครับ ฉะนั้นคันนี้เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยครับ ซื้อไปใช้ได้เลยครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ เน้นใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้หลายคนไปกันทั้งบ้านนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ข้างล่างครบครับ ใช้งานได้เลยครับ ชมดูก่อนนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังถามหารถราคาหลักหมื่นนะครับ เน้นสภาพเน้นความสมบูรณ์ตัวนี้ได้ครับ ราคาที่ต่ำกว่านี้มีเยอะครับ แต่แอดมินไม่ได้ลงนะครับ เนื่องจากว่าดูสภาพแล้วซื้อไปสมาชิกคงต้องซ่อมมากกว่าได้ใช้งานนะครับ ฉะนั้นก็เลยคัดงามๆ เน้นเน้นสภาพ เน้นการใช้งานที่ยังใช้งานได้สมบูรณ์อยู่นะครับ ราคาต่ำกว่านี้บอกเลยว่าเจ็บตัวแน่นอนนะครับ ฉะนั้นคันนี้ราคากลางๆครับ โดยสภาพโดยรวมถือว่าน่าใช้ครับ ใครที่มีทุนน้อยหรือเน้นใช้งานเน้นประหยัดเน้นทนทาน City ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคากลางๆไม่ถึงแสนนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ก็เข้าไปเช็คไปชมทดลองขับนะครับ โดยรวมรถใช้งานได้เลยครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ ก็นำมาฝากนะครับ เผื่อมีใครกำลังถามหารถราคาหลักหมื่นนะครับ ดูไม่เป็นคัดไม่ได้เนี่ย อันตรายนะครับ ผมบอกเลย ขนาดพวกผมที่เป็นพ่อค้าหรือคนที่คัดอยู่ทุกวันเนี่ยต้องดูอย่างละเอียดเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่หารถหลักหมื่นนะครับ ต้องระวังนะครับ คัดดีๆ ใครที่คัดไม่ได้เช็คไม่เป็นนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างมาเช็คก็ได้นะครับ แต่โดยรวมนะครับ แอดมินคัดแล้วจาก พี่น้องผองเพื่อนที่ทำงานด้านนี้นะครับเขาคัดกันเช็คกันทุกวันครับก็ไว้ใจฝีมือได้ครับก็คัดมาให้ดูนะครับมีพ่อค้ารถเยอะแยะมากมายนะครับที่ผมไม่ได้ลงช่องเนื่องจากผมไม่รู้จักและผมก็ไม่รู้ประวัติการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นผมคัดเน้นๆเอากับคนที่ไว้ใจได้ดีกว่าครับลูกค้าซื้อไปจะได้สบายใจนะครับแน่นอนว่าการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถต้องสวยครับสวยตั้งแต่ตอนซื้อนะครับสวยในที่นี้คือโครงสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับส่วนเกียร์เครื่องยนต์ก็ลองลองลงมาครับแล้วก็เน้นว่าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับส่วนไหนที่มีเก็บเราจะเก็บก่อนขายครับ